ก็โอเคนะทุกคนวันนี้ก็พบช่อง AKR เราเช่นเคยวันนี้ช่อง AKR จะมานำเสนอ 5 วิธี move on นั่นเอง โอเคสำหรับเพื่อนๆ คนไหน ฮ่าฮ่าหลงแอบชอบใครหรือว่าเลิกกับแฟนเก่ามา ก็สามารถมาดูวิธีนี้ได้คือวิธี move on แต่ว่าจะเป็น move on แบบเกรียนๆตลกปกฮาลกโคกฮานะทุกคน ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยในคลิปได้เลย Let's go. เย้เย้โสดแล้วเว้ยทุกคนโสดแล้วโสดแล้วเว้ยเย้โสดแล้วทุกคนโสดแล้วเว้ยอะโตปะเจอะนะโตปะเจอะโตมีปะลิงนายอะนะโตปะเจ ปะเจอะนะโตปะเจอะโตมีปะลิงนายอะนะโตโสดแล้วโสดแล้วเว้ยเย้โสดแล้วโสดแล้วเว้ยว้าวโสดแล้ว ก็ กินต่อ ก็นะเรือนะคะ อร่อยไหมอ่ะกินต่อแล้วก็นะของเรือนะคะ ไม่ได้ชนะยามโนอยากได้จะโตสันนมันนามันโนก็ยกให้แล้ว พอมงลงไปแบบสุภาษิตทอง มา กินต่ออร่อยไหมต่อก็นะของเรือนะคะ ไม่ได้ชนะยามโนอยากได้จะตัวสันน้ำมันนามันโนก็ยกให้แล้ว ไม่นะต่อไว้ก็นะเหลือนะคะให้เธอชนะยามโนอยากได้เพียงตัวสันก็มันนามันโนดก็โยกหายแล้ว โอ้ ไม่มีอะไรสมหวังเลย เออแน่ใจกูจะฆ่าเวลายังไงเนี่ย ต้องหาอะไรทำ คน ผิดหวังลงสตอรี่เศร้า ฆ่าเวลายังไงอะ หาอะไรทำ โอ้ยการบ้านก็ไม่ทำการบ้านมาทำดีกว่ายืนทำแม่ การบ้านคณิตศาสตร์ ยากแม่งก็เลิกทำ โอ้ยยุ่งกับคณิต ขวัญใจรถแห่แน่นอนเพราะเพลงของกูไม่ได้ทำให้เศร้าใจขวัญใจรถแห่แน่นอนถ้าเธอเห็นน้องตอนที่น้องก็เดาไปขวัญใจรถแห่แน่นอนถ้าเกิดอายพร้อมเรามาเต้นกันดูไหมลงไปรถแห่จะเป็นขวัญใจน้องนะคนมันชอบได้เป็นขวัญใจรถแห่รถแห่แน่นอนของกูไม่ทำให้เศร้าใจใจรถแห่ อยากมาเห็นน้องตอนน้องเอาไปอยากรถแห่ แน่นอน เกิดได้พร้อมเรามาเต้นกันดูไหมเป็นคนใจรถแห่จะเป็นคนใจน้องนายคนจะมันชอบได้เป็นคนใจรถแห่ โอ้ ยุ่งจังเลยโอ้ยุ่ง โทรศัพท์ แบตเหลือ31% โทรศัพท์ผมว่าท่านไหนสาธุโทรศัพท์ไม่ทันได้ชาร์จแบตเลยคน เสื้อผ้าก็กองอยู่อย่างนี้อะไรวะเอามาทิ้งทำไมเนี่ยโอ้ เสื้อผ้าก็ต้องจัดเป็นระเบียบ โอ้เสื้อผ้า ผักก็ยังไม่ทันได้เก็บนะทุกคน ยุ่งแห้ง เฮ้ยเก็บผักดีกว่า ผักก็ยังไม่ทันได้เก็บเก็บ ผักผักบุ้งก็ไม่ทันได้เก็บ เก็บ โอ้ เก็บแล้วแล้วฟาด ไม่ดูพาย เป็นยังไงบ้างนะท่านผู้ชมกับ 5 วิธี move on นั่นเอง ถ้าผู้ชมเคยทำวิธีไหนหรือว่าชอบวิธีไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้บอกเพื่อนๆที่ได้ล่าง เอ้ยไม่ใช่ ที่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย ขออภัยในการพูดผิดนะท่านผู้ชมฮะเหงื่อออกแล้ววันนี้ดูดิ เหงื่อออกเลย เหงื่อออกกับการเต้นในคน โอ้โห ฮะ เหงื่อออกกลางเต้น Go to ไป 1,000 ซับนะท่านผู้ชม ช่วยดันช่องเราให้ไป 1,000 ซับหน่อยนะ โอเค จะมีคลิปใหม่มานำเสนอ EP หน้าด้วยนะท่านผู้ชม EP หน้าจะเป็นคลิปรีวิวไก่มั้ง เดี๋ยวก็จะถ่ายไก่นะท่านผู้ชม ไม่รู้ท่านผู้ชมฟังเราพูดรู้เรื่องหรือเปล่า แต่จะพยายามพูดให้มันดีที่สุดนะ โอเค ไว้เจอกันใหม่ละคลิปหน้า แต่ขอคลิปนี้บอกว่า no move on อะก็เจอกันอยู่ทุกวันจะให้ move on ได้ยังไงอะนะ โอเค ไว้เจอกันใหม่ละ say goodbye เฮ้ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมไปทำตามด้วยนะ ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำนะ เพราะว่าถ้าเจอกันอยู่ทุกวันก็ ก็ไปดูคลิปที่ทำให้คุณท่านผู้ชมจีบสาว สาวจีบสาว หรือว่าบ่าวติดก็ไปดูได้เลย โอเค ไปละ say goodbye.